เปรี้ยวสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้เปรี้ยวจะมากินยำนะคะ เปรี้ยวเพิ่งเฮ็ดยำเสร็จนะคะ เปรี้ยวก็จะมากินยำนะคะ ทุกคน ทุกคนเปรี้ยวลืมไปนะคะเฮ็ดยำเสร็จแล้วรู้บ่คะว่าลืมอีหยัง <laughs> ลืมผักซีค่ะผักหอมป้อม สวยอวบมากเลยนะคะ อันนี้เปรี้ยวซื้อมากำหนึ่งนะคะทุกคนเปรี้ยวจะบอกเคล็ดลับนะคะเนี่ยค่ะ เอาใส่ไว้ในแก้วสิค่ะแล้วก็ใส่น้ำน้อยนึงแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้พี่กินได้โดนมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ยำวุ้นเส้นเปรี้ยวแล้วก็ผัก นี่ผักซีค่ะ เราเอาใส่แก้วแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ทุกคนก็จะสดชื่นนะแม่ค่ะ ถ้าเราไว้ข้างนอกเขาก็จะไปไว้นะแม่ค่ะ อยู่เมืองนอกค่ะ ได้กินผักนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แฟนเปรี้ยวแซวเปรี้ยวว่า อันที่รักคุณกินผักคือจังคุณเป็นแพะนี่ล่ะ <laughs> ก็คำๆให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนยำเส้นของเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามากินมาซิมกันเลยนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า นี่เลยจ้า เทลงไปเลยเนาะค่ะ กินผู้เดียวดอกบ่หมดกับบ่เป็นหยังดอก พ่อบ้านบ่ได้กินน้ำเด้อค่ะ กินผู้เดียว โอ้ยอยากมีเพื่อนมากินน้ำเด้ผู้ใดสิมากินน้ำเปรี้ยวเนาะนี่ มาเด้อจ้ามากินด้วยกัน วันนี้เปรี้ยวไล่พ่อบ้านออกจากบ้านค่ะ บอกพ่อบ้านว่าไปแน่เทินเท่าค่ะอยากอยู่ผู้เดียวถ้าประสันเวลาไปเฮ็ดวิดีโอค่ะพ่อบ้านแล้วชอบมายืนแอบมุมแล้วก็หัวเราะเปรี้ยวหน่อยไหมคะแต่มันเฮ็ดให้เปรี้ยวแบบขาดความมั่นใจแล้วเปรี้ยวก็อยากหัวนำเพิ่นน่ะแหมแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดหน้าอยู่หลังกล้องให้เปรี้ยวหัวน่ะแหมค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ แม่บ้านต่างแดนเนาะค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวมากินโอ้ยทุกคนจะตื่นเต้น ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าอาหารพวกเนี้ยเปรี้ยวจะกินแค่วันหยุดเพราะว่าวันธรรมดาไปเฮ็ดงานเลิกงานมาเปรี้ยวเหนื่อยน่ะแหมค่ะแล้วเปรี้ยวกินอีหยังไวๆแล้วพอตอนเช้าเปรี้ยวรีบไปทำงานน่ะแหมค่ะทุกคน เปรี้ยวรีบไปทำงานแล้วเปรี้ยวออกไปยิมก่อนสินะคะช่วง6 โมง 7 โมงแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานตอน8 โมงครึ่งก็เฮ็ดให้เปรี้ยวบ่ทันน่ะแหมค่ะบ่หลายมันจะไปไกลไปยาวเนาะค่ะทุกคนขออภัยหลายๆด้วยค่ะ ทุกคนเบิ่งสิคะ โอ้ยน่าอร่อยหรือเปล่าเอานี่ค่ะทุกคนเบิ่ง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 มากินนำกันเด้อจ้าน่ะ โอ้ย น่าอร่อยไหมคะทุกคน เห็นว่ากับเฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่เด้อ เลี้ยงเจ้าของง่ายย้อนอยู่เด้อค่ะนั่นล่ะค่ะ เอามากินมากิน เว้าหลาย <laughs> ขี้โม้ เปรี้ยวขออนุญาตใส่ส้อมเด้อค่ะทุกคน ทุกคนเบิ่งอันนี้นะคะ นี่กุ้ง เปรี้ยวใส่ไม้เสียบฟันนะคะจิ้มเป็นแบบนี้นะคะ แกะหางออกแน่น้อยนึง อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมากเลย เป็นอย่างประเภทเป็นไม้แบบนี้เปรี้ยวชอบนะคะ เปรี้ยวชอบตัวกุ้งแบบยืดๆออกมา อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมากเลย ฟินมากค่ะ แตงกวา เคล็ดลับการทานอาหารเผ็ดของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็จะทานผักสะระแหน่ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ทานผักสะระแหน่นะคะ เดี๋ยวเนี่ยต้องไปแช่น้ำห้ามันเกิด แม่นบ่ล่ะมันต้องมีใบเนาะนี่นะคะทุกคนเบิ่ง สาวไทยในต่างแดนนะคะ สาวไทยไกลบ้าน แล้วก็ดื่มนมค่ะทุกคน เดี๋ยวมาก มาด้วยจ้ามากินน้ำกัน ยำวุ้นเส้นนะคะ สูตรของเปรี้ยวนะคะ สาวเปรี้ยว เปรี้ยวสมัครออกรสชาติเค็มๆในจักหน่อยเปรี้ยวบ่กินน้ำตาลนะคะบ่ค่อยมักรสชาติน้ำตาลปานใดนะคะ ถ้ามีหอมดองใส่แห้งแซ่บ เฮ็ดจนเสร็จแล้วค่ะ สูตรนี้ไปใส่ตะไคร้เลยค่ะ เพราะว่าอยากกินตะไคร้นะแม่ค่ะ อร่อยนัวค่ะ หอมกินตะไคร้มากเลยค่ะทุกคน มึงนะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน สาวไทยไกลบ้าน ได้กินอาหารซองซีก็สิมีความสุขแล้วค่ะ บางทีเปียวบ่ได้ไปร้านไทยด้วยค่ะ อันเปียวไปร้านแขกมีอหย่างเปียวก็เอามา adapt เอานะแม่ค่ะ เมื่อวานพ่อบ้าน อันเราบ่มักเนาะค่ะ เวลาเข้าไปใน ร้านแขกแล้วมันมีกลิ่นนะแม่ค่ะ แล้วก็สิ เร่งให้เปียวซื้อของ แล้วเราสิมักยืนคุ้มคนเขาก็จะแนมเบิ่งเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเรากำกับนะแม่ค่ะ ที่จริงบ่แม่นเด้บัดนี้ เราบ่มักกินเหม็นเปียวเลยบอกว่าเท่านี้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 มันเสียอรรถรสในการซื้อของเขาแนมหนาเปียวแบบเปียวไรแฟน <laughs> เขาบ่รู้นะคะว่าพวกเปียวคุยกันแบบนี้จังซี่นะ วุ้นเส้น แฟนเปียวกับหัว แฟนเปียวแล้วบ่เครียดแล้วรู้นะ เจ้าอยากกินหยังเจ้าเอามาเลยเด้อเฒ่า ว่าซั่น ก็บ่รู้จะเอาหยังมาหลายอะเอามากินผู้เดียวน่ะแม่ค่ะ กินบ่ทันเอาไว้ในตู้เย็น เสียไปเลยเสียดายค่ะ เสียดายของมะละยังทันได้กินหมดเลยซื้อมาอาทิตย์ที่แล้ว ซื้อมาแค่หาหน่วยเอง ค่ะทุกคนโอ้ยอย่าว่าเปรียวเด้อเปรียวมักกินวุ้นเส้นเปรียวมักวุ้นเส้น แซ่บหลายเปรียวมักเส้นทุกชนิดเลยค่ะทุกคนสปาเกตตี้เอามาเฮ็ด เป็น ต้มแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย แล้วก็เอามาเฮ็ดกินกับขนมจีนน้ำขนมจีนก็อร่อยค่ะ อันนี้ ไส้กรอกปลาด้วยซื้อมาตอนไปกลับไทยนะคะเดือน ช่วงหน้าร้อนนะคะ แวะมาค่ะทุกคน แซ่บหลายเป็นต้นนาย มันเด้อคนเด้อ ได้กินของอร่อยพ่อบ้านบ่อยู่ ถ้าพ่อบ้านอยู่นี่บ่ได้กินดีดอกย่างอ้อมหน้าอ้อมหลัง แล้วก็อยากมีหมู่คือเฮาเนาะ ความสุขของคนเฮาคือการกินนี่แหละค่ะทุกคน ก็มักผัก เวลาไปนั่งกินผักเถอะค่ะทุกคน พ่อบ้านไปชอบมานั่งคุยกับเปียวว่า มาซ้อมเปียว เถาเจ้าคือจังแพะแท้ มันฟินมากเลยนะคะทุกคนบอก ผักอันเนี้ยนะคะของร้านแขกเนาะ จะบ่หอมเหมือนของผักไทยนะคะ กินเพื่ออยู่ค่ะ ฟินมากค่ะ ทุกคนจะถือสาไปแล้ว ด้าวมันเข้าไปค่ะทุกคน นี่ กินผัก มาเด้อคนเอ้ย ออกหวานๆค่ะ กินไปบ่นไปนะคะกินไปคุยไป อรรถรส ล่างเราด้วยค่ะเนี่ย เป็นน้ำตำน้ำกับพริกกะปิแซ่บแก่แบบนี้ บักแตง <coughs> อร่อยหลาย ชีวิตต่างแดนเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนได้กินอย่างแซ่บๆมีความสุขโลด เวลามันมืดเนาะเหงาก็สิคิดฮอดบ้าน โอ้ยตอนเปลี่ยนมาอยู่ใหม่ๆอะค่ะทุกคน เฮ็ดกับข้าวก็บ่เป็น อยากกินอีหยังก็ บอกง่ายๆทอดไข่ยังบ่เป็นเนาะอยู่ไปอยู่มามันก็เรียนรู้เองนะคะ ต้องเฮ็ดกินต้องหัด สมัยตะกี้ค่าโทรกลับบ้านก็แพงแพงสมัยนี้ ถูกค่ะบ่ต้องเสียเงิน นะคะทุกคนห่อเข้าไปกินคำใหญ่เนาะบัดนี้ ขอโทษขออภัยหลายจากกินโป่มอะไรกันโป่มแปลว่า กินมุมม้ามค่ะกินโป่มๆอย่างเนาะค่ะเนาะ มันก็จากกินกันแซ่บไป อันนี้มันอ่อนเกิน เอาไปแช่น้ำก็บ่ติดหรอก กินดีนะคะเวลาเขากินของเผ็ดอะ กุ้ง <laughs> เปรี้ยวมักเสียบไม้นะคะเปรี้ยวชอบไอ้กุ้งมันเป็นตัวยาวๆ ผักอ้อมค้างอ้อมแอลอยู่ อันนี้แกะไปปัก อร่อยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เราใส่พริกเขียวค่ะเวลาซอยลงไป มันจะบ่เผ็ดแห้งอะค่ะมันจะกินได้เรื่อยๆแต่ถ้าพริกแดงอะค่ะจะเผ็ดแห้ง ก็แสบท้องอะค่ะแต่ถ้าตำบักหุ่งนี่ยังจะไปจะใส่พริกแดงพริกจินดาแดงอะค่ะ สวนผักน้อยของฉัน <laughs> เนี่ยทุกคนเอาใส่แก้วไว้ ความสุขเล็กๆ แซ่บหลายจ้ะทุกคน มาเด้อจ้ะมากินน้ำเปรี้ยว แฟนเปรี้ยวแล้วบอกกินแบบนี้น้ำเปรี้ยวนะคะถ้าเป็นน้องสาวแฟนนะกินแล้วมักน้องสาวแฟนก็ไม่ยาเปรี้ยวมัก เราเห็นแบบเนี้ย น้องสาวแฟนนี่สดน้ำโกโก้หรอ เอาแฟนเปรี้ยวแล้วบอกกินค่ะ คือถ้าตำบักหุ่งเลยเรากินน้ำอยู่ บ่มักปลาแดก น้ำปลาแดกนมอีสานพาแซ่บแล้วว่าแซ่บ มะเขือเทศอันนี้แซ่บค่ะ สมๆหวาน ความสุขของเปรี้ยว ก็คือการได้กินอาหารอร่อยอร่อย ได้พักผ่อนแนว แล้วก็ได้เฮ็ดคลิปนะคะมีโอกาสตอบคอมเมนต์ FC ความสุขของคนเฮากับมีสำนีล่ะค่ะทุกคนได้กินของอร่อยอร่อยได้พูดได้คุยกับคนที่รู้ใจ เปรี้ยวหวานเพียงพอแล้วค่ะ ที่สุด ยำวุ้นเส้นที่ใส่กุ้งใส่ลูกชิ้นหรือว่าใส่อาหารทะเล ซอย ตะไคร้ลงนิดหน่อยนะคะหอมมากเลยค่ะ หอมแดง แซ่บค่ะแซ่บเนี่ย เปียวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม รับชมช่องของเปียวสวีเดนนะคะเปียวก็มาให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าวิถีชีวิตในต่างแดนเปียวกินอยู่แบบใดนะคะในวันหยุดเป็นวันที่เปียวมีความสุขมากคือเปียวได้กินอาหารไทยแล้วเปียวก็ได้เฮ็ด สิ่งที่เปียวชอบนะคะมีเวลาให้ตัวเองนะคะหาความสุขให้ตัวเองโดยการกินกองทัพต้องเดินด้วยท้องแม่นบ่คะทุกคนทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย